สวัสดีครับ วันนี้จะมาจัดตู้ให้ Fire Leg นะครับทารันทูล่ากันนะครับ มีไอเดียมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับรองพื้นด้วยขุยมะพร้าวแล้วเราก็ใส่เป็น สเฟกนัมมอสนะครับ ใส่ไปก็จะช่วยเรื่องของแน่นอนครับการเก็บความชื้นนะครับ ทุกคลิปเราก็จะบอกกันนะครับ เพราะว่าทารันทูล่าเนี่ยก็ต้องการความชื้นบ้างนะครับ เวลาช่วยในการลอกคราบ แล้วก็ใส่เป็นพวกเศษไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนหน่อยนะครับ จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ วางไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ชิ้นหนึ่งนะครับ ถ่วงกันนะครับ ให้ดู balance แล้วก็เรากดให้มันมั่นคง โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะใส่เป็นมอสเขียว ใส่มอสเขียวไปนะครับ จะได้ดูแบบมีความสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะครับ มอสเขียวเนี่ยจะช่วยดูสดชื่นนะครับ ใส่ไปเลย ใส่แล้วก็เกลี่ยๆนะครับ ใส่ bark นะครับ วันนี้ก็จะเป็น bark แบบแห้งๆ ชุดนี้ผมจะตู้นี้ผมจะเน้นเป็นแบบเหมือนใช้ bark เนี่ยวางแทนให้รู้สึกเป็นเหมือนพื้นผิวของโขดหินนะครับ คิดไว้แบบนั้นนะ ไม่รู้ว่าจะออกมารู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า โอเค แล้วก็หาตำแหน่งนะครับ เป็นการแบบปูพื้นด้วยบาร์กแห้งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว ต่อไปผมก็ใส่เป็นต้นไม้ปลอมนะครับ ใส่ไปเลย จิ้มไปนะครับ ไม่ยากครับ หาตำแหน่งดูนะครับ แล้วก็จะมีไม้ปลอมที่เป็นเส้นๆอีกหนึ่งอันนะครับ ใส่เป็นคู่กันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็สเปรย์น้ำนะครับ ไปในส่วนของมอสเขียวนะครับ แล้วก็สเฟกน้ำมอสนะครับ จะให้เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ถ้วยน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสเปรย์เอาแทนนะครับ ต่อไปก็ปล่อยนะฮะไฟเล็กลงไปวิธีปล่อยนะครับ เราค่อยๆเขี่ยนะครับตรงประมาณช่วงก้นเขาแล้วก็ตรงขาหลังนะครับ ค่อยๆเขี่ยนะครับ เขี่ยเบาๆดันเบาๆเขาก็จะเดินลงไปนะครับ ค่อยๆเขี่ยนะครับ อย่าอย่าอย่าทำรุนแรงมากนะครับ เดี๋ยวอาจจะบาดเจ็บได้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ลองชมภาพกันเลยนะครับ ภายในตู้ว่าจะสวยงามแค่ไหน อันนี้ก็เป็นหนึ่งไอเดียนะครับ ไอเดียที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูสองไอเดียนะครับ ดูไอเดียที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็มาดูไอเดียต่อไปเลย ไอเดียเนี้ยผมจะใช้นะครับ พวกเศษไม้นะครับ เศษไม้กิ่งไม้ต่างๆนะครับ มาเป็น วัสดุในการจัดตู้ให้ทารันทูล่ากันนะครับเนี่ยครับ เศษไม้พวกนี้นะครับ มันจะมีพื้นผิวที่ผมว่าดูแล้วมันสวยดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราเอาเศษไม้เนี่ย นะครับ มาเรียงนะครับ บนขุยมะพร้าวที่เราใส่รองพื้นไว้นะครับ เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ หาชิ้นเศษๆนะครับ เรียงต่อๆกันไปเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้กดให้แน่นนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ยวบยาบนะฮะ โอเคแล้วครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เหมือนเดิมครับ สเฟกนัมมอสนะครับ มา ใส่ในช่องว่างนะครับ ที่มันเหลืออยู่นะครับ ที่มันไม่มีเศษไม้ที่จะลงพอดีนะครับ ใส่ไปเพื่อแน่นอนครับ เหมือนเอาไว้ ปิด ช่องว่างด้วย แล้วก็มีประโยชน์ในการช่วยเก็บความชื้นด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง โอเค วางไปเลย ต่อไป ก็จะใช้พวกไม้ปลอมนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นต้นไม้นะครับ ขึ้นมา ตามพวกช่องว่าง ช่องต่างๆของพื้นที่วางด้วยเปลือกไม้ไว้นะครับ เสียบเข้าไปลึกๆนะครับ มันจะได้อยู่ นะครับ ปักไปเลย อีกสักอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณตรงนี้ อ่า นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ นี่ครับ ไอเดียแบบง่ายๆเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ถ้วยน้ำเหมือนกัน น้ำเดี๋ยวเราสเปรย์เอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยเจ้าไฟเล็กลงไป เหมือนเดิมครับ ก็เขี่ย ครับ เขี่ยตรง ด้านท้ายนะครับ ตรงก้นเขากับตรงขาหลังเนี่ยครับ เขาก็จะลงไปง่ายๆเลย ไปดูกันครับว่า หน้าตาเป็นยังไง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางนะครับการจัดตู้ทารันทูล่านะครับสองแบบที่มีมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางในการจัดตู้เลี้ยงทารันทูล่าอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ